สวัสดีเจ้ากู้คนเจ้า วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะเจ้า วันนี้จะมาทำไก่กรอบแบบเจ้าดังเปิ้นทำกั๋นนะ วันนี้ก็จะมาแบบรายละเอียดเต็มๆ เลยนะเจ้า ก็อันนี้จะใจ๊เป๋นสะโพกนะเจ้า เป๋นสะโพก แล้วก็เป๋นน่องนะเจ้า อันนี้ใผมักแบบไหนก็จัดมาเลยนะเจ้า หนังเมาออกนะคะ และอันนี้เฮาหมักไว้แล้วนะเจ้า หมักนี่ก็ใผจะใจ๊เป๋นผงปรุงรสนะเจ้า ก็ได้นะเจ้า อันนี้เฮาก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะเจ้า เฮาก็จะหมักไว้ อันนี้หมักไว้ละกึ่งชั่วโมงนะเจ้า มันจะมีผงสำเร็จรูปนะเจ้า หลายๆ แบบเลยนะเจ้า อันนี้ก็ได้นะเจ้า ผงหมักไก่สไปซี่นี่นะเจ้า ของอันนี้ อันนี้ก็คือเฮาหมักไว้แล้วเรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะเอาไป ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาจะเอาไปคลุกกับแป้งนะ เดี๋ยวเฮาจะมาทำวิธีการคลุกแป้งหื้อได้ดูกั๋นแบบเต็มๆ เลยนะเจ้า อันนี้นะเจ้า เฮาก็จะใจ๊แป้งอยู่สองตั๋วนั่นแหละ คือแป้งทอดกรอบนะเจ้า แต่เฮาจะแยกใส่เป๋นสองตี้นะเจ้า อันนี้หนึ่ง อันนี้จะนักหน่อยนะเจ้า อันนี้จะน้อยหน่อย เดี๋ยวเอาไก่ของเฮา อันนี้ก็เป๋นไก่ของเฮานะ เฮาก็จะเอาไก่นี่นะเจ้า มาคลุกกับแป้งก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า อันนี้เฮาคลุกเสร็จแล้วนะ คลุกแป้งเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็จะเอามาลงไปในน้ำนะเจ้า ลงแป๊บเดียวนะเจ้า แล้วก็เอาขึ้นมานะเจ้า ขึ้นมา เอาขึ้นมาหื้อเปิ้นหยัดน้ำนะเจ้า หื้อน้ำเปิ้นหยัด น้ำไหลออกนักๆ นะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาจะเอามาคลุกกับแป้งตั๋วนี้นะเจ้า เฮาก็จะเอาไก่ตี้เฮาหยัดน้ำไว้ตะกี้นะเจ้า ลงมาคลุกนะเจ้า นี่ นี่นะเจ้า ลงไปแล้วเฮาก็จะคลุกนะเจ้า คลุก คลุกแฮงๆ ไปเลยนะเจ้า บ่ต้องเบามือนะเจ้า จะคลุกหื้อเกล็ดมันเกาะนะเจ้า หื้อเกล็ดแป้งมันเกาะ นี่นะเจ้า ก็ นี่นะเจ้า เฮาก็ต้องวอร์มไอ้น้ำมันไว้นะเจ้า รอไว้เลยนะเจ้า พอคลุกเสร็จแล้วสักกำ เฮาก็เอาไปหย่อนลงได้เลยนะเจ้า เฮาวอร์มน้ำมันของเฮาไว้รอก่อนแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮาก็จะเอาไก่ของเฮาตี้เฮาคลุกแป้งลงไปนะเจ้า น้ำมันต้องฮ้อนนะเจ้า นี่เฮาก็จะมาคลุกแป้งต่อนะเจ้า ไก่ตี้เหลือนะเจ้า จะเปลืองแป้งนะเจ้า เปลืองแป้ง นี่ค่ะ แป้งของเฮามันก็จะเป๋นจั๊น เป๋นเกล็ดอย่างนี้นะเจ้า เวลาเฮาจะเอาไปลงกระทะนะเจ้า เฮาต้องเขย่า เขย่าเอาแป้งออกตวยนะเจ้า ผงแป้งออกตวยเนาะ นี่เจ้า นี่ของเฮาได้แล้วนะเจ้า เป๋นจั๊น เป๋นเกล็ดนะเจ้า เฮาก็จะเอาไปหย่อนเลย เอาหนังลงนะเจ้า ปึ๊บ อันนี้ก็ยังบ่ต้องไปคีเปิ้นเตื้อนะเจ้า เฮาก็จะป่อยหื้อเปิ้นเหลืองได้สักพักนึ่งก่อน เฮาก้อยไปเอาเปิ้นออกมาเนาะ อันนี้เฮาก็จะมาคลุกน่องไก่ของเฮาต่อนะเจ้า นี่ ใผชอบแบบเผ็ดๆ สักหน่อย เฮาจะใส่อันพริกป่น เป๋นพริกบาร์บีคิว พริกปาปริก้าอะหยังลงไปตวยก็ได้นะเจ้า นะ อันนี้เฮาก็เขย่าออกเนาะ เขย่าแป้งออกพ่อง เพราะว่ามันจะเยอะล้ำไป ก็จะหย่อนลงไปนะเจ้า เดี๋ยวมารอดูกั๋นนะเจ้า